สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวเกม ชาโด อีกครั้งนะครับ ตอนแรกครับ เราต้องดูหนังก่อนนะครับ ว่ามันเป็นหนังอะไรครับ
Once I was a great invincible warrior, and no one dared to stand in
ไม่ได้โกงครับเลเวล52แล้ว
ผมไม่ได้โกงครับรีวิว52ครับ เล่นแค่ 2-3 เดือนเองครับ
Until I
นี่ครับตัว
the gates of
เป็นประตูเข้าไปในด่านได้ครับนะ
I broke the
ใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะพาเราเปิดประตูเข้าไปครับ แล้วเราก็จะเจอกับพวกบอสครับ
เข้าสู่อีกมิติหนึ่งอะพูดง่ายๆ
Beyond them. They rushed upon me,
วันนี้น้องผมจะเล่นนะฮะ ไม่ใช่ ผม
turning me
แล้วเขาก็ได้โดนพลังครับ พลังของพวกรูปปั้นอาถรรพ์อะไรนะครับ
And now, for eternity, I am
แล้วเขาก็เทพมาครับ แล้วก็จบด้วยแค่นี้นะครับ ไม่อยากดูหนังครับ รีบถ่ายแล้วครับ รู้สึกว่าเกม ชาโด เนี่ยมันโหลดช้ามากเลยนะ
ก็จะช้าเป็นปกติฮะ
แต่ผมรู้สึกว่าช้าครับเลเวล52ครับไม่ได้โกงไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ก็เล่นเอาตามเวลาแต่ว่ามันภาคโกง
วันนี้ผมจะมาสอนกองเงินก่อนนะครับใน Shadow ภาคแบบ Shadow Fight 2ครับ มันจะเป็นแบบเลเวลสูงสุดแค่52นะครับ ขอดูนะครับ นี่ครับอาวุธเทพครับ โอ้ยผมเล่นกากผมเล่นกาก
ก็ไปเล่นที่อื่นสิครับพี่
ครับครับเดี๋ยวเราต้องโชว์วิธีกองเงินก่อนครับ นี่ครับเงินมันจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ครับ ถ้าถึงด่านพวกด่านเอเลี่ยนอะไรนะครับขอดูนะครับ
จะช้านิดหน่อยนะ
นี่ครับแต่ขอดูครับดูเงินดีๆนะครับ ครับ นี่ครับ
เพิ่มแล้วครับ
ดูดีๆครับ ดูดีๆครับ
เห็นไหมครับมันจะเป็นเลข7
พอแล้วครับนี่ครับ
นั่นเป็นเลข4ครับเห็นไหมนะ
นี่ครับ นี่ครับวิธีของมันยังไงครับ เอามีอันตีใหม่ครับ ว่าตีอะไรครับพี่เลี้ยครับ
อันตีต้นไม้
ไม่ใช่ปืนครับมันดีครับ เอาเหมือนกันนะครับ ผมว่าเอาโอ้ปืนไฟเหรอ
ไฟกากมันใช้ช้า
ขอใช้หน่อย มาต้อง ครับครับ อานูดีไหมครับอานูครับ ดัดดูเลือดครับ
เราดูเรือต้องใช้ก่อนนี้ฮะ
ก็ไอรอนแมนครับ
ไม่ใช่ครับ บ้าหรือเปล่าครับ
มันเหมือนไอรอนแมนมากเลยนะครับ
มันแต่ไม่ใช่
แล้วกระจายปืนนะครับ
มึงเข้าใจมันไม่ใช่
ครับปืนอีกคนหนึ่งครับ
นี่ระเบิด
ระเบิดยังไงครับ
มันจะระเบิดแรงเหมือนกัน แรงกว่า skill บ้าโบโคยแตก ไปเล่นกับไททันนะวันนี้
ผมขอรีวิวนะครับ
นี่ครับถึงด่านไททันแล้ว
ครับมันยังเป็นแค่นี้ครับผมยังไม่เคยเห็นนะครับ
มันตัวใหญ่เกือบเท่าหน้าจอเลย
มันเท่ไหมครับพี่เมย์ครับ
เทพมากครับผมเกือบตีมันแทบไม่เข้าเลย เอาไว้นี่แน่
ขอโทษนะครับ
ขอบคุณนะครับมันเด้งครับเด้ง
ชาโดเกิดข้อพิพาทอะไรบางอย่างครับมัน
เดี๋ยวเข้าใหม่เข้าใหม่ ไม่ต้อง ไม่เป็นไรครับมันเด้งเฉย
stop คลิปไว้ก่อน stop คลิปไว้ก่อน
มันเด้งครับไม่เป็นไร เข้าต่อแล้ว
เราจะมา รีวิวใช้ พวกดาบ มันเป็นแบบดาบ
แบบยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็จะรีวิวพวกชุดเกราะไอรอนแมนนะครับแล้วก็ใช้พวก ulti อะไรครับวะ ulti
ไฟบอล
ulti fireball ครับแล้วก็จะใช้ดาวกระจายระเบิดครับ แล้วก็ ulti ตั้งเยอะครับเราจะมาเล่นนะครับ เลเวล52ครับไม่ได้โกงนะครับเอาแต่พวกเงินพวกเพชรนี่ครับโกงครับ
ใช่ครับ เลเวล ใครๆก็อาจจะคิดว่าโกงแต่
ผมจะมา fight เล่นด่านชาโดครับ
ที่จริงก็เล่นเอาของจริงแท้จริง
ผมจะมา fight กับ ไอ้ท่านนะครับ
มารีวิวกับไททันนะครับ มันตัวใหญ่ยักษ์เกือบเท่าหน้าจอครับ วันนี้เราจะมาดูครับเกือบเท่าหน้าจอเลย นี่แหละครับมันเกือบเท่าหน้าจอเชื่อไหมครับ
เชื่อนะครับ
มันตัวบิ๊กเบิ้มมากกว่าผมจะเข้าตีมันเข้าเนี่ย ผมแทบจะตายเลยนะเห็นไหมครับ
โอ้ย เทพมากครับ โอ้โหอาวุธเทพอาวุธเทพ
เหี้ย สัตว์ โอ้ เห็นไหมครับ
ฟันผมยังจะเป็นโกโก้คันเลยนะครับ
เออ โกโก้คันเรากำลังจะกลายเป็นไก่ย่างที่มันแดกแล้วครับ
ไอ้ทำไมแอบโจมตีมันไม่เข้าเลยครับพี่
เร็วเร็ว
ไม่ครับ
วางสิครับ
วางครับวาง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  ตูมอันตีไปเก
เดินไปก่อนเดินไปถอยหลัง
ณ ถอยหลังถอยหลังถอยหลังชิบหายชิบหาย
เชี่ย
รู้สึกว่ามันยากยังไงไม่รู้ครับนี่
เร็วโจมตีรีบใช้มือ ชนะ ชนะสิ
ยังไม่ตายโอ้โหมันเพิ่มชีวิตครับมันเพิ่มชีวิต
โอ้ย เอ้า skill ต้นไม้เพิ่มชีวิตเหรอ
เพิ่งรู้นะยังไม่เคยเห็นเลยครับ
เพิ่งรู้นะผม
โอ้ยอาวุธนี่เทพครับ
รีบตีมันแล้ว
อยากได้อยากโดนครับ
เหี้ย
skill เทพครับ skill เทพครับยังอยากได้มาก นี่ครับยังไม่ตายครับมันไม่มีวันตายเหรออยากรู้ว่ะ
โอ้
ไม่ตายเลยครับ
skill ต้นไม้นี่มันเพิ่มชีวิตเหรอ ยังไม่รู้เลย
นานตายมากเลยรู้สึกว่านานตายมากเลย
ใช้ skill สิครับ
ตายแล้วทีครับ
ตายแล้ว อย่างน้อยเราก็ชนะไปยกหนึ่งครับ
รู้สึกว่า ด่านในท่านเนี่ยยากมาก
ใช่แค่ตีนไม่เข้าตีแล้วก็เพิ่มชีวิต
มันยังไฟใหม่นะครับ
ทั้งหมด3ยกครับ
โอ้
ถ้ามันชนะมา2ยกก็เล่นมา5ยกครับ โอ้ สวยแล้วเรา
สวยจริงนั่นแหละ
โอ้
โอ้ย
ตีมันแทบไม่เข้าเลย
รู้สึกว่ามันมีเกาะ
ยกแรกพอไหวแต่ยก2นี่เละตุ้มเป๊ะ
เออ เออ เออ
มึงรีบฆ่ามันให้ตายก่อนเถอะครับ
ครับครับครับโอ้ยไม่ทันแล้วชีพหายเด้ โอ้ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
เข้าพองสีไม่โดน
คิดอย่างนี้เล่นปืนในเดียวตั้งเยอะครับ
กูเล่นยก3นะฮะ มึงเล่นแทบไม่ได้
เออ โอ้มันมีเกาะมันมีเกาะ
รีบตีสิครับเดี๋ยวมาใช้ตีน
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โหอาวุธนี่แรงมากครับ ไม่โดนหรอกเว้ย
เอาไหม
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ครับแค่มากครับ
ด่าน3กูเล่นเองครับ
ยากมากครับ ด่านสี่ผมจองนะครับ
กูเฮ้ย
เล่นนะครับรู้สึกก็ยากมากครับ
แทบจะไม่เข้าเลยครับอาวุธนี้
ผมจะบอกครับรายการนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับ
เราบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับพูดนะครับตักเตือนนะตักเตือนตักเตือนตักกระตือรือร้นครับรอบนี้ครับพี่เลบอนครับรอกันแต่ได้บินครับ
กูตายอยู่ดีเว้ย
มันมี skill ก่อครับอยากได้
กูอยากได้ skill ต้นไม้ไหมล่ะ
เปิดเพิ่มชีวิตนะ
วาง กัน
อุ้ยเพิ่มมันเตีย ตูมเลย ยังไม่เทียบไม่เข้าเลย โอ้โอ้
รีบถอยสิครับ
รู้สึกว่ามันเทพมากครับ
ถอยถอย
ครับถอยแล้วครับอยากได้อย่างอื่นครับ มันเตียมาเตียมาเตียอ้ยา
ไม่เข้าครับ
ระวังครับ โอ้
ไอ้เหี้ยอ้ามันทำเราเป็นโกโก้คันเลย
เป็นสิ่งที่มาได้
เอ้ยรีบหนีสิเหี้ย ถอยหลัง
ไม่ทันแล้ว
โอ้มันตามมาติดๆเลย มึงทำกูเป็นโกโก้คันเลยเหี้ย กูไม่มึงที่แตกกูล็อกเออ เออเหี้ย
มันมีเกาะครับพี่เหลีย
โกโก้คัน
เดินมาอีก
ระเบิดสิ
ไม่เข้า
กูไม่มึงแดกกูหรอกอ้าวเหี้ยจับได้
อุ้ย
เออ มึงทำกูเป็นโกโก้คันเลย
อันติ ยกต่อไปผมขอเล่นนะครับ
เดี๋ยวผมเล่นก่อนครับอย่ากวนตีนครับ อะไรครับ
ยกเสียบจันไรมันครับ ผมว่าใช้ปืนมันจะดีกว่านะ
ใช้ดาบก็ปืนมันชัก ช้า โอเค
ระเบิดลนคาก้นเลยครับ
รู้สึกว่ายกนี้แพ้แน่นอน
ดูรอบทางที่ครับ ดาบมากครับใช้ skill เกาะนะครับแค่โจมตีครั้งเดียวมันก็ได้เกาะแล้วครับ
เชี่ย มันทำเราเป็นโกโก้คันเลย เห็นครับมันยากชิบหายเลยไอ้ไททันบ้าเนี่ย
จบแล้วกัน
ก็จะขอจบรายการเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ